สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะครับกลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็เรียกว่ามาคุยกันก่อนที่เกมการแข่งขันที่ออสเตรียนะครับในสนาม Red Bull Ring Race ที่สองจะเริ่มต้นขึ้นนะครับในคืนนี้ สถานการณ์ในล่าสุดก็ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นความเพลี่ยงเพลี่ยงพล้ำของ Mercedes อีกครั้งหนึ่งและก็เพลี่ยงพล้ำคู่ด้วยครับ และแน่นอนนะฮะว่าคู่แข่งคนสำคัญที่ได้เปรียบพวกเขาอยู่อย่าง Red Bull Racing ผู้นำผู้นำคะแนนสูงสุดอย่าง แม็กซ์ เวอร์สแต็ปเพ่น วันนี้ก็คว้าโพลอีกแล้วนะครับ แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นสถานการณ์ในตอนนี้ก็คือแม็กเนี่ยยืนหนึ่งออกสตาร์ทคันแรกเนี่ยย่อมได้เปรียบเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแต่ เพลี่ยงพล้ำของ Mercedes คือ ออกสตาร์ทคันที่สี่คันที่ห้าซึ่งเรียกว่าอาจจะเป็นครั้งแรกในรอบนานนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะที่ที่ตุรกีหรือหรือเปล่านะครับขออภัยนะครับถ้าผิดพลาดไปกับการที่ เราไม่ได้เห็นนะครับใน top สามสำหรับสองหนุ่มจาก Mercedes เมื่อวานจริงอยู่นะครับว่าเป็นเป็นข่าวดีที่เกิดขึ้นกับ ท่านเซอร์นะครับลูอิส แฮมิลตันก็ต่อสัญญาไปสองปีนะครับก็คือจะอยู่ใน Mercedes ในปีหน้า สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ ถัดไปอีก สองพันยี่สิบสาม แต่พอต่อสัญญาปุ๊บนะครับฟอร์มร่วงปั๊บทันที <laughs> รู้สึกว่าเหมือนจะออกจากรถช้าไปหน่อยนะครับเมื่อคืนนี้อาจจะไปทบทวนอะไรอยู่หรือเปล่ามีบางคน ให้ข้อมูลมาแซวๆหยอกๆมาว่าเอ๊ะท่านเซอร์แอบไปร้องไห้หรือเปล่านะครับกับ สถานการณ์ที่อาจจะดูไม่ค่อยน่า happy เท่าไหร่นะครับสำหรับการ qualify ในเมื่อคืนนี้ ที่บอกว่ามันค่อนข้างที่จะเลวร้ายในส่วนหนึ่งก็เพราะว่าแม็กเนี่ยยืนหนึ่งมาแล้วสองคนที่คั่นกลางอยู่นะฮะอันดับสองอันดับสามนี่ก็คือ เซอร์จิโอ เปเรซ อันนี้สำคัญมากครับ เซอร์จิโอ เปเรซก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าเขาสามารถที่จะเรียกว่าทำให้แผนการของ Mercedes ที่มันเป็นไปดังยอดเยี่ยมในวันที่ผ่านๆมาเนี่ยดูยุ่งยากขึ้นอย่างชัดเจนเห็นได้ชัดหลังจากที่เจ้าตัวผ่านการปรับเนื้อปรับตัวในห้าสนามแรกจากที่ได้ประกาศเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ หลังจากนั้นมาก็ดีวันดีคืนจนถึงขั้นเป็นผู้ชนะจนถึงขั้น เป็นผู้ยืนโพเดียมหรือแม้กระทั่งทำให้แม็กเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้น อ่าแล้วมีหนำซ้ำนะครับในอันดับสองที่คั่นอยู่ก็คือเจ้าหนูจอมซ่าครับแลนโด้ นอริสที่ร้อนแรงเหลือเกิน ก็เรียกว่าห้าคันในคืนนี้ที่จะออกสตาร์ทเนี่ยออกสตาร์ทด้วยยาง medium กันทั้งหมด เรียกว่าคู่ขี้สูสีไม่ได้เปรียบนะครับเรื่องของของการวางแผนในการเข้า pit เนี่ยนี่ก็ต้องมาดูนะว่า ทีมไหนจะใช้ยางไปเปลืองกันขนาดไหนนะครับผมเชื่อว่านี่ก็น่าจะเป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนอยู่แต่มันจะไปมีผลกับเกมมากน้อยเพียงใดก็ต้องไปรอดูนะฮะ ทีนี้ลองมาดูในสิบคันถ้าพูดเรื่องยางเดี๋ยวขอขอคุยเรื่องยางก่อนดีกว่านะครับเรื่องยางถ้าเป็นห้าคันแรกนี่ก็ไล่ตั้งแต่แม็กซ์นะครับมาจนถึงบอตาสเนี่ยก็ออกสตาร์ทด้วยยาง medium นะครับ หลังจากนั้นก็สองหนุ่มจากอัลฟาทารีก็ไม่เบานะครับอ่าสตาร์ทคันที่หกที่เจ็ดตามมาก็คือทั้งแกสลี่แล้วก็ยูกิซูโนดะเนี่ยอันนี้ออกสตาร์ทด้วยยาง soft ครับ ดังนั้นก็น่าสนใจนะฮะว่ากลยุทธ์ของ ระหว่าง soft กับ medium ที่ออกออกตัวเนี่ยผมว่ามันน่าจะขึ้นอยู่กับสภาพดินฟ้าอากาศนะครับที่อาจจะเป็น ตัวฉกชิงความได้เปรียบนะฮะกับกับ setting ยางในการออกสตาร์ทที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็มีใครออกที่ออกด้วยยาง soft นะครับใน top สิบก็รู้สึกมีเอ่อเซฟครับ เซฟแล้วก็ทาง คู่หูนะฮะแรนสโตรครับออกสตาร์ทด้วยยาง soft เอ๊ะรู้สึกว่าเหมือนเซฟจะไปโดนโดนทำโทษด้วยใช่ไหมฮะรู้สึกโดนปรับ grid ไปสาม สาม grid start ครับจากการไปบังในช่วง ช่วง คิว สอง นะฮะไปบังอลอนโซ แม้ว่าจะขอโทษขอขอโทษขอโพยกันใหญ่เลยแต่ สุดท้ายนะครับสจวตก็ต้องลงโทษไปนะครับแล้วก็เหมือนหักคะแนนไปด้วยนะครับ หักคะแนน license point ไปด้วยหนึ่งแต้มแล้วก็ปรับ grid ไปสาม ก็ต้องเรียกว่า เป็นสถานการณ์ที่ <laughs> น่าเสียดายแทนเซฟนะอลอนโซก็หัวเสียพอสมควร แต่ที่เซอร์ไพรส์อีกคนหนึ่งไม่พูดถึงไม่ได้นะครับก็คืออันดับเก้านะครับสตาร์ท qualify มาคันที่เก้าในเมื่อวานนี้ก็คือวิลเลียมของจอร์จรัสเซลอ่านะฮะเรียกว่าในรอบสองปีกว่าสามปีแล้วมั้งครับที่ทีมนี้หลุดเข้ามาใน คิว สาม นะด้วยยาง medium ซะด้วยครับโอ้โหไม่ธรรมดา ถือว่าเป็นผลงานที่ที่ที่ดีในวันที่สถานการณ์ของทีม Mercedes เนี่ยมันมันมีอะไรให้ขบคิดเยอะฮะ พอท่านเซอร์ต่อสัญญาปุ๊บเรายังไม่รู้แน่ชัดนะว่าจะดึงใครขึ้นมาเป็นคู่หู teammate เนี่ยจริงอยู่นะว่าแนวโน้มว่าแฮมิลตันเขาอยากจะได้บอตาสคนเก่าคนเดิมนั่นแหละ แต่บอตาสก็ เรียกว่าแสดงให้เราได้เห็นใช่ไหมครับว่าเขาก็เหมือนจะมีความแกว่งในผลงานอยู่พอสมควรในขณะที่รัสเซลก็ เรียกว่าดีวันดีคืนในรถที่อาจจะไม่เป็นใจเนี่ยเราทราบกันดีนะครับแต่แต่รัสเซลเองก็ถือว่าทำผลงานได้ดีกว่าเพื่อนร่วมทีมอย่างชัดเจนชัดเจนนะครับแทบจะทุกสนามเลยทีเดียวนะฮะคือจะหลุดมาใน คิว สอง เนี่ยกลายเป็นของชิวๆแล้วฮะแต่รอบนี้เนี่ยหลุดมา คิว สาม นี่ก็ถือว่าโอ้ไม่ไม่ไม่ธรรมดาครับนี่คือเป็นหนึ่งในสิบคันแรกนะครับที่มาแต่ที่อาจจะน่าตกใจจะเรียกว่าน่าผิดหวังได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับก็คือสองหนุ่มจาก Ferrari ครับทั้งชาร์ล เลอแคลร์แล้วก็คาร์ลอสไซน์นะฮะ หลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยนี่เป็นแผนหรือเปล่านะเพื่อที่จะ เป็นส่วนหนึ่งของแผนที่จะทำให้การ การ ออกสตาร์ทด้วยยางแบบนั้นแบบนี้เพื่อที่จะให้เข้า pit ได้ง่ายขึ้นเนี่ยมันก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องของตำแหน่ง grid start อาจจะขอไปอยู่ในช่วงกลางๆตารางก็คือ สิบเอ็ด สิบสอง จะดีกว่าไหม ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับก็แล้วแต่มุมมองที่พวกเราจะมองเข้าไป แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบในแบบนี้จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าสรุปแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะติด top ห้า top หกได้เนี่ยผมก็ว่าหน้าแตกเหมือนกันนะ <laughs> กับการอุตส่าห์ที่เอาตัวเองไปเสี่ยงกับแผนที่ เป็นแผนที่แบบว่าโอ้หวือหวาพอสมควรนะครับดังนั้นก็ตามลุ้นกันใน Ferrari กันเนาะ อ่ะเดี๋ยวทีนี้จะลองวิเคราะห์ไปแต่ละทีมก่อนดีกว่านะครับใน สองคู่หูแต่ละทีมว่าว่าเป็นอย่างไรขอเริ่มที่ทาง Red Bull Racing นะครับทีมที่ประสบความสำเร็จที่สุดแน่นอนนะครับว่าแม็กก็กำลังใจดีเยี่ยมมากๆฮะเราได้เห็นกองเชียร์เนี่ยโอ้โหเข้าไปเชียร์กันในสนาม Red Bull Ring เนี่ยกันเต็มเลยนะฮะเรียกว่าเทียบกับ ในที่มันผ่านมาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเห็นได้ชัด ในส่วนหนึ่งก็อาจจะเพราะว่าแฟนๆเหล่านี้ก็อาจจะมาเชียร์ทีมฮอลแลนด์นะครับในศึกยูโร ด้วยหรือเปล่านะครับเพราะว่า อาจจะฮอลแลนด์เนี่ยอาจจะเรียกว่ากลับบ้านแล้วนะฮะเออไม่ได้เข้ารอบไปเนี่ยก็เลยอาจจะมาเชียร์แม็กหรือเปล่าอ่ะจริงๆแล้วเขาก็ถือว่า ถ้าเป็น Red Bull Ring ที่นี่เนี่ยแฟนๆชาวดัตช์ค่อนข้างเยอะครับ ดังนั้นตามอัศจรรย์นี่เสื้อส้มเต็มเลยนะฮะแม็กก็ได้กำลังใจตรงนี้ไปพอสมควรเลยทีเดียวแล้วก็ เขาค่อนข้าง happy แน่นอนนะครับกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ด้วย ทีมงานที่เรียกว่าปรับเซตรถนะฮะประสิทธิภาพของรถเนี่ยอาจจะชัดเจนเห็นได้ชัดนะครับว่ามันได้เปรียบแน่นอนอยู่แล้วปกติแม็กก็แน่นอนว่าเรื่องของฝีไม้ลายมือเนี่ยเราไม่ได้กังขานะครับว่าเขาเยี่ยมยอดอยู่แล้วล่ะนะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่มันไม่พร้อมอย่างเช่น คู่แข่งอาจจะแข็งแกร่งเกินไปหรือเปล่านะครับผมหมายถึง Mercedes เนี่ยแต่ในวันที่ Mercedes เพลี่ยงพล้ำในตอนนี้ทีมเขาก็เลยมีจุดเด่นขึ้นมานะครับแล้วก็การที่ได้เพื่อนร่วมทีมอย่างเซอร์จิโอ เปเรซโดยเฉพาะในห้า race ผ่านไปห้า race แรกเนี่ยนะครับตามที่ประกาศไว้ว่าเขาจะขอตัว ในการศึกษาเรียนรู้นะครับสำหรับเปเรสเนี่ยซึ่งเขาทำได้ดีนะฮะก็กลายเป็นผู้ชนะกลายเป็นคนที่ยืนโพเดียมมาได้เนี่ย ต่อให้เก่งขนาดไหนก็ตามเนี่ยผมมองว่า F1 เป็นเรื่องของทีมเรื่องของแผนครับดังนั้นถ้าเก่งแล้ว มันไม่ได้รับการ support ไม่ได้รับการช่วยเหลือนะครับบางทีกลยุทธ์การวางแผนต่างๆเนี่ยมันก็จะไปเป็นไปได้ยากนะฮะหมายถึงว่าช่วยเหลือทั้งในด้านของทีมหรือแม้กระทั่ง teammate เพื่อนร่วมทีมเนี่ย แล้วยิ่งถ้ามาเจอประกบเจอรุมนะครับหมายความว่าคู่แข่งคนสำคัญเนี่ยเข้ามาดีคู่ แน่นอนนะว่า Mercedes เราได้เห็นว่าปีที่มันผ่านมา คือทั้ง แฮมิลตันแล้วก็บอตาสเนี่ยเกาะกลุ่มกันมาเรียกว่าแม็กก็เหมือนโดนลุมอยู่นะครับมันก็เลยอาจจะยากกับการจัดการแต่มาคราวนี้ก็ต้องเรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมันเป็นใจจริงๆผมว่าแม็กก็ happy แล้วล่ะ โอกาสที่เราอาจจะมีข่าวลือว่าถ้าผลงานไม่ดีแม็กอาจจะไปไม่ไปอย่างนั้นอย่างนี้ตอนนี้คิดว่าไม่น่าจะอยู่ในหัวแล้วฮะ แล้วที่สำคัญก็คือทางทีมบอสทั้งผู้บริหารก็ค่อนข้างพอใจกับผลงานของเชโก้พอสมควรครับเรื่องของสัญญาแม้ว่าจะยังไม่ถูกพูดถึงนะครับแต่พวกเขาก็บอกว่าชิวๆใจยังใจเย็นอยู่ยังไม่ได้รีบร้อนอะไรมาก ผมมองว่าตรงนี้มันก็ชัดเจนนะครับรวมทั้ง ในส่วนหนึ่งของเครดิตก็ต้องให้กับน้องเล็กด้วยฮะอเล็กอัลบอนอังสุสิงห์ครับรู้สึกว่าเหมือนจะไปได้ดีเหลือเกินกับบทบาทของ test driver นะครับหรือว่านักขับทดสอบเนี่ย ดังนั้นในเมื่อสามประสานมันรวมกันนะครับเพื่อที่จะ เอ่อเรียกว่าผลักดันแม็กให้ก้าวไปเนี่ยนะฮะทั้งเอ่อเรื่องของเพื่อนร่วมทีมนะครับที่มีศักยภาพพอนะครับที่จะเรียกว่าทำให้แผนการต่างๆมันไปได้ดีขึ้นมากดดันทีมคู่แข่งได้อย่างเปเรสเนี่ยอันนี้ก็ประสบความสำเร็จไปแล้ว ในวันที่คู่แข่งเพลี่ยงพล้ำ Mercedes เนี่ยก็ชัดเจนเห็นได้ชัดนะครับนั่นก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งแรงผลักดันแล้วก็การทำงานร่วมกันนะครับของ test driver อย่างน้องเล็กเนี่ยอันนี้ก็เข้าขากันดีแล้วเห็นไหมครับว่าก็คงจะเหมือนเสือติดปีกรวมทั้งเชโก้ด้วยนะครับว่าในวันนี้ก็ยิ่งพาตัวเองขึ้นมาออกสตาร์ทคันที่สามปิดหัวแถว กั้นสอง Mercedes เอาไว้นี่เรียกว่าโอ้โหแม็กเนี่ยทำงานง่ายขึ้นเยอะดังนั้นถ้าในคืนนี้ถ้าแม็กไม่ชนะเนี่ยผมว่าเสียหายเยอะเลยนะจริงๆเพราะว่าที่ดูแม็กมาในโอกาสที่เขา ได้รับความได้เปรียบแบบนี้เนี่ยมันมันไม่ใช่หาง่ายๆนะครับกับการที่เมอร์จะเพลี่ยงพล้ำทั้งสองคนในแบบนี้แล้ว มีหนำซ้ำนะครับยังมีเพื่อนร่วมทีมเนี่ยไปกั้นขบวนไว้ในคันที่สามแล้วก็มีแลนโด้ นอริสนะครับที่ผมมองว่า เราอาจจะมองว่า pace race ของ McLaren เนี่ยยังไงก็อาจจะสู้ Red Bull ไม่ได้หรอกถ้าในระยะยาวการแข่งขันจริงๆหรือแม้กระทั่งอาจจะสู้ Mercedes ไม่ได้แต่นั่นแหละฮะมันคือคือสิ่งที่แม็กต้องการ ก็คือยิ่งขวางอยู่ได้นานนะยิ่งเป็นผลดีกับแม็ก ดังนั้นถึงได้บอกไงว่าถ้าเกิดว่าแม็กไม่คว้าชัยชนะได้ในที่นี่เนี่ยผมว่าเสียหาย <laughs> เนาะเอามาลุ้นกันนะครับ ทีนี้ขอพูดถึง McLaren นะครับค่ายส้มนะฮะอันนี้ไม่ใช่ เค ที เอ็ม นะถ้าค่ายส้มของ เค ที เอ็ม นั่นคือ MotoGP ครับ ถ้าเป็น ในส่วนของ McLaren สิ่งสิ่งที่เราเห็นได้ชัดก็คือฟอร์มที่ค่อนข้างจะเริ่มแตกต่างกัน ระหว่างเจ้าหนูจอมซ่าคนนี้กับจอมเก่าอย่างแดเนียลริคิอาโดฮะ อ่ะในวันที่ริคิอาโดเนี่ยค่อนข้างที่จะเจอปัญหานะครับเป็นสถานการณ์ที่ไม่สู้ดีนักกับอันดับการ qualify กับผลงานนะครับที่เอาไปเทียบกันเนี่ยก็แน่นอนนะครับจริงอยู่ว่าเขาอาจจะเป็นนักแข่งที่เพิ่งเข้ามานะครับแรนโดเนี่ยอาจจะอยู่มาก่อน แต่ด้วยประสบการณ์ที่สูงของเขาเนี่ยบางคนก็บอกว่าแหมคุณปุ้ยจะเพิ่งสรุปไปเลยเพราะว่า ช่วงหลังๆมาเนี่ยเหมือนว่า แดเนียลริกเนี่ยแกจะเปลี่ยนทีมเปลี่ยนอะไรบ่อยดังนั้นการปรับเนื้อปรับตัวมันจะต้องใช้เวลา อืมถ้าเราจะมองมุมนี้ก็ถือว่าให้กำลังใจนักแข่งไป แต่มันก็ถือว่าเป็นการฉลองวันเกิดที่อาจจะไม่ค่อยสวยงามนักนะครับเมื่อเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สู้ดีนักดังนั้นผลงานถ้าเกิดว่าจบ แล้วอันดับเขาค่อนข้างห่างจากเพื่อนร่วมทีมอย่างนอริสที่ออกสตาร์ทที่ qualify มาดีเหลือเกินเนี่ย ก็ถือว่า เป็นหนึ่งในสถานการณ์ที่จะต้องคิดหนักเหมือนกันนะครับหลังจากที่เสร็จสิ้นไปในสอง race อาจจะไม่ได้ไม่ดีเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ดังนั้นในวันนี้ก็มาดูนะครับว่า ผมหรือว่าเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะมองว่า ในส่วนของศักยภาพของรถเนี่ยแน่นอนว่าอาจจะเป็นรอง Red Bull อย่างเห็นได้ชัดเป็นรอง Mercedes เนี่ย แต่ผมมองว่าสิ่งที่อาจจะเอื้อกับเจ้าหนูแลนโดพอที่ให้ขึ้นโพเดียมมันก็มีอยู่นะครับถ้าเกิดว่า Red Bull ใครคนใดคนหนึ่งพลาดหรือแม้กระทั่ง Mercedes ใครคนใดคนหนึ่งพลาดเนี่ยผมว่าโอกาสมันจะตกกับคนนี้ อยู่อยู่เหมือนกัน อาจจะเป็นในเรื่องของ ดินฟ้าอากาศหรือว่าเรื่องของอะไรยังไงหรือเปล่าอันนี้ก็น่าน่าสนใจนะครับแต่ผมว่ามีลุ้นที่จะเรียกว่าติด top สี่ top ห้าได้เนี่ยมีลุ้นแน่ๆคิดว่านะฮะ ทีนี้มาที่ ทีมไหนต่อ Mercedes นะครับที่ยืนสี่ยืนห้ามาเนี่ย ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ไม่สู้ดีเอาซะเลยนะครับจากที่ผมบอกไปแล้วว่าเราไม่เคยได้เห็นนะแทบจะตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับหลายสนามแล้วที่ไม่เคยหลุดไปอย่างนี้แล้วไปหลุดในสถานการณ์ที่ ทีมเนี่ยเป็นรองเป็นรองทั้งทีมนะครับก็คือคะแนนประเภททีมก็ตามเริ่มที่จะฉีกออกไปนะฮะแล้วก็ ประเภทนักขับเนี่ยอันนี้ก็แน่นอนนะครับว่าเริ่มที่จะฉีกเหมือนกัน จริงอยู่แม้ว่ามันจะเหลือหลายสนามก็จริงนะครับแต่แต่ในตอนนี้ ตอนแรกเนี่ยเหมือนทางโตโต้วูฟนี่เขาจะบอกว่าจะไม่มีการพัฒนาอะไรมากมายนะฮะ แต่ในส่วนของ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับในด้าน การพัฒนารถเนี่ยก็อาจจะมาบอกว่า มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างอยู่นะครับที่อาจจะเป็นส่วนเล็กส่วนน้อยไม่ใหญ่มากในการที่จะพออัปเดตได้อยู่ อ่านะครับดังนั้นถ้ามันอาจจะดูให้ข้อมูลมาในแบบนี้มันก็น่าจะดีขึ้นแต่เมื่อวานเราก็ชัดเจนเห็นได้ชัดนะครับว่า ว่าพอเขาเป็นรองจริงๆครับ อ่าเป็นรองจริงๆมันก็ถือว่าเป็นงานยากเหมือนกัน สิ่งที่ผมมองว่าจะทำให้ Mercedes เนี่ยสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ในคืนนี้เอาจริงๆเลยนะก็คือ ถ้าเกิดว่าฝนมาหรือว่าสภาพดินฟ้าอากาศ อาจจะมามีส่วนช่วยตรงนี้หรืออาจจะมี safety car มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย ถ้าใครที่เป็น เอฟ ซี ของ Mercedes คงต้องหวังพึ่งเรื่องแนวๆนี้กันหน่อยแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีตรงนี้ก็ถือว่าหนักหนาเอาการเหมือนกันนะครับในในสถานการณ์อย่างนี้แล้วก็โดยเฉพาะในส่วนของรายของวัลเตอรี่บอตาสที่ยังไม่มีวี่แววเรื่องของสัญญาครับ จริงอยู่นะฮะว่าท่านเซอร์เนี่ยอาจจะอาจจะออกตัวแบบว่าให้ให้ให้เราได้เห็นชัดเจนแล้วว่าเขาอยากจะได้บอตาสนี่แหละมันก็แน่แหละฮะคือถ้าได้คนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงเวอร์อย่างจอร์จรัสเซลมานี่อาจจะ เรียกว่า ยังไงล่ะเป็นเป็นห่วงเรื่องของการทำงานเรื่องของการแย่งซีนอะไรกันหรือเปล่านะครับก็เลยอาจจะ อาจจะไม่อยากได้จอร์จสักเท่าไหร่แต่สถานการณ์ของบอตาสในในในอย่างล่าสุดนี้ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็มาในสนามนี้สนามเดิมอีกเนี่ยเห็นไหมครับว่า มันก็ อาจจะไปมีผลกับเรื่องของอนาคตของเขาในทีมนี้หรือเปล่าเพราะในวันที่จอร์จเนี่ยเริ่มที่จะแสดงความแข็งแกร่งออกมาให้เห็นได้นะฮะ ดังนั้นก็ถือว่าคนที่อยู่ในสถานการณ์กดดันไม่แพ้แฮมก็คือบอตัสนี่เหมือนกันนะครับแฮมอาจจะดิ้นรนเพื่อรักษาแชมป์โลกแต่ขณะที่บอตัสอาจจะต้องดิ้นรนเพื่อโชว์ผลงานนะครับให้ ทางทีมบอสของ Mercedes เขาได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นหน่อยในอนาคตนะ และมาดูที่ทีมไหนต่อ Alpha Tauri นะครับกับการสตาร์ทยาง soft นี่ก็ถือว่าไม่ง่ายนะฮะดังนั้นผมมองว่าถ้าเกิดว่าน้องฝนมาเนี่ยหรือจะเป็นอุณหภูมิมันไม่สูงนักเนี่ยผมว่าก็มีลุ้นแน่นอนนะครับมีลุ้นแน่นอนก่อนหน้านี้ยูกิซูโนดะก็ออกมาขอบคุณนะครับเพื่อนร่วมทีมหรือแม้กระทั่งนักแข่งในสังกัดของที่ใช้เครื่องยนต์ Honda นะครับอย่างสอง สอง สองคนจากทีมใหญ่เนี่ยว่าโดยเฉพาะในเซอร์จิโอ เปเรซบอกว่า ขอบคุณนะฮะเปเรสที่เรียกว่าชี้แนะแนวทางนะครับในวันที่เขาเจอสถานการณ์ที่ย่ำแย่นะครับ คงจะพูดถึงในเรื่องผลงานที่ไม่สู้ดีดีนักนะครับช่วงสัก สองสามเดือนที่ผ่านมาแล้วก็ ช่วงที่ไปวิพากษ์วิจารณ์ทีมนะฮะด้วยคำหยาบคำอะไรต่างๆรุนแรงเนี่ย ตรงนั้นก็โดนโจมตีไปเยอะนะครับแต่เปเรสก็เรียกว่าอาจจะมาให้กำลังใจมาปลอบใจนะครับมาเป็นที่ปรึกษาที่ดีรวมทั้ง รุ่นพี่เพื่อนร่วมทีมอย่างเปียร์แกสลี่ด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าทำให้เขาผ่านพ้นช่วงเวลาที่เลวร้ายตรงนั้นไปได้นะฮะ แล้วก็แน่นอนนะครับวันนี้โยกิก็ถือว่า ทำผลงานได้ดีนะครับกับการที่ ออกสตาร์ทคันที่ top เจ็ดได้อย่างชิวๆเนี่ยอันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสลุ้นในคะแนนอีกครั้งหนึ่งในสนามนี้นะครับของของนักแข่งชาวญี่ปุ่นเนาะ สองหนุ่มจาก ทีมเรียกว่าทีมแมลงทับนะผมเรียกซะเสียเลยนะอย่าอย่าเพิ่งแซวกันนะ <laughs> ทีมแมลงทับ ก็คือแอสตันมาตินนะครับท่านเซฟของเราก็ร่วงไปสาม grid นะครับเพราะว่าไปบังลายของของ ทาง อลอนโซ่เข้าไปนะฮะก็สมควรนะครับสมควรแก่เหตุโดนปรับ grid start ไปแต่ทั้งคู่ก็ออกสตาร์ทด้วยยาง soft สิฮะผมก็เป็นห่วงตรงนี้แหละ เซฟนี่จะไหวจะรอดไหม สอง pit สอง pit stop นี่จะเอาอยู่หรือเปล่านะครับในในในคืนนี้น่าจะเข้าไปเปลี่ยนยางกันกี่ครั้งสองรอบนี่จะไหวไม่รู้ว่าจะหรือว่าจะอัดสามเลยนะครับ แต่นั้นก็น่าสนใจแต่พวกเขาก็ทำผลงานได้ที่มันไม่ได้ไปไกลห่างจากมาตรฐานหรอกครับกับการหลุดเข้ามาใน top สิบชิวๆอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดว่าผลงานถ้าจบใน top ห้า top หกได้นะสักคันหนึ่งเนี่ยผมว่านั่นก็คือมาไกลเกินแล้วครับในที่นี่ แล้วก็จอร์จ รัสเซลครับที่หลายคนลุ้นว่าโอ้โหติดมาขนาดนี้เอาตำแหน่ง Driver of the Day นะครับนักขับยอดเยี่ยมไปเลยทั้งที่ยังไม่ได้ลงแข่งขันเลยทีเดียวเนี่ยหลายคน เรียกว่าโหวตให้คะแนนไปณเดี๋ยวนั้นนะตั้งแต่เสร็จสิ้นการ qualify ในเมื่อคืนนี้ ก็แน่นอนนะครับว่าด้วยศักยภาพของรถแข่งทีมวิลเลียมเนี่ยมันยังไกลห่างจากทีมที่อยู่ข้างหน้าเขาเยอะฮะดังนั้นการที่จอร์จมีคะแนนผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆครับไม่ต้องหวังอะไรมากมายแค่แค่มีคะแนนพอแล้ว ซึ่งผมมองว่ามันก็ยังยากอยู่นะไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันดังนั้นก็มาลุ้นให้กำลังใจรัสเซลหน่อยถ้าเขาเก็บคะแนนได้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการเพิ่มโปรไฟล์ชั้นดีทำให้ Mercedes เนี่ยอาจจะยึกยักยึกยักอยู่เนี่ยอาจจะมีการตัดสินใจอะไรได้ง่ายขึ้นหรือเปล่า ดังนั้นผมก็ ขอเชียร์ขอลุ้นจอร์จรัสเซลหนักๆแล้วกันครับในคืนนี้ <laughs> เนาะ แล้วก็รวมทั้งทีมสุดท้ายที่จะวิเคราะห์นะครับก็เป็น ค่ายแดงนะครับเฟอร์รารี่สองหนุ่มทั้งเลแคลร์แล้วก็คาร์ลอสไซน์แล้วกันนะฮะว่าถ้าเกิดว่า อุตส่าห์ถ้ามันเป็นตามที่บางคนเขาว่ามาจริงๆนะว่านี่คือแผนนี่คือการจงใจนะครับที่จะไม่ได้หลุดเข้ามา คิว สาม เพื่อที่จะให้การวางแผนเข้า pit เปลี่ยนยางมันง่ายขึ้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วไม่สามารถไม่ต้องผมไม่หวังโพเดียมครับผมหวังแค่ top ห้า top หกถ้าเกิดว่าทั้งคู่เนี่ยไม่ติด top ห้า top หกได้เนี่ยผมว่าหน้าแตกนะ ดังนั้นลุ้นหน่อยนะครับอ่าลุ้นกันหน่อยว่า ใครจะเป็นคนที่ทำตามแผนได้สำเร็จนะครับจะเป็นเลอแคลร์หรือว่าเป็นทรายบางคนบอกว่านี่มัน เป็นรถเวอร์ชั่นในปีที่แล้วหรือเปล่านะครับทำไมมันอ่อนเปรี้ยเพลียแรงอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะฮะในที่นี่ อ่ะโอเคนะครับก็มาลุ้นกันจะมี ปาฏิหาริย์กับจอร์จรัสเซลจะมีปาฏิหาริย์กับ Mercedes ไหม หรือว่าแลนโด้ นอริสจะเซอร์ไพรส์ยืนโพเดียมนะฮะหรือว่าแม็กซ์ เวอร์สแต็ปเพ่นนะครับจะฉีกหนีอีกในวันที่โอกาสมาถึงแบบงามๆเนี่ยแทบจะไม่หาโอกาสงามๆแบบนี้เนี่ยไม่ได้แล้วฮะดังนั้นแม็กต้องยืนหนึ่งครับถ้าเกิดว่าแม็กไม่ยืนหนึ่งเนี่ยโอ้ถือว่าน่าเสียดายนะฮะเพราะว่าต่อหน้าแฟนๆไม่รู้กี่พันนะครับในวันนี้เสื้อส้มนะฮะเต็มสนามเต็มอัฒจันทร์กันไปทีเดียวนะครับโอเคทุกคนครับถ้าเกิดว่าไม่มีดราม่าไม่มี safety car ไม่มีฝนตกไม่ยืดเยื้อเนี่ยผมอาจจะไปไลฟ์สดในใน YouTube Biker Man นะครับคนรัก MotoGP ก็อาจจะเอาเรื่องของทั้ง MotoGP ทั้ง Formula วันเนี่ยไปคุยถ้าเกิดมันไม่ยืดเยื้อนะประมาณสามทุ่มใครไม่ได้ไปไหนอย่างไรก็แล้วแต่ก็รบกวนไปติดตามกันตรงนั้นด้วยแต่ถ้ามันยืดเยื้อมันเลยไปผมมองว่ามันดึกหน่อยก็อาจจะยกยอดเป็นโอกาสต่อไปลาไปก่อนครับรักษาสุขภาพกันด้วยคืนนี้ไปลุ้นการแข่งขันกันสวัสดีครับ